กรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 ของพวกเราไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเทคโนโลยีใหม่รีวิวมือถือและแกดเจิตล้ำสมัยจากทั่วโลก Prime Tech 6 คือช่องที่ตั้งใจนำเสนอข้อมูลเทคโนโลยีอย่างเข้าใจง่าย อัปเดตไวและเหมาะสำหรับผู้ชมทุกระดับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด Motorola G70 Pro 5G รุ่นปี 2026 ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยแข็งแรงตามสไตล์ Motorola พร้อมวัสดุคุณภาพสูงตัวเครื่องบางจับถนัดมือขอบโค้งมนให้ความรู้สึกพรีเมียม และยังมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในชีวิตประจำวัน หน้าจอของ Motorola G70 Pro 5G เป็นจอ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงให้สีสันสดใสคมชัด และรองรับอัตรา refresh rate สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกม และการรับชมวิดีโอไหลลื่นสบายตา เหมาะทั้งความบันเทิงและการทำงาน ตัวเครื่องยังออกแบบให้ขอบจอบางทำให้ได้ประสบการณ์การใช้งานแบบเต็มตาอย่างแท้จริง ด้านประสิทธิภาพ Motorola G70 Pro 5G มาพร้อมชิปเซ็ตประมวลผลรุ่นใหม่ที่รองรับเครือข่าย 5G อย่างเต็มรูปแบบให้ความเร็วแรงตอบสนองไวไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูง การสตรีมวิดีโอความละเอียดสูง หรือการใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ทำได้อย่างราบรื่น หน่วยความจำแรมขนาดใหญ่ช่วยให้การสลับแอปเป็นไปอย่างรวดเร็ว พื้นที่เก็บข้อมูลภายในก็ให้มาอย่างจุใจ รองรับทั้งการใช้งานทั่วไปและการเก็บไฟล์จำนวนมาก ระบบปฏิบัติการของ Motorola G70 Pro 5G เป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ใกล้เคียงกับ Android ดั้งเดิมทำให้ใช้งานง่ายลื่นไหลไม่มีแอปที่ไม่จำเป็นมารบกวนพร้อมการอัปเดตความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้ในระยะยาว ด้านกล้องถือเป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้ กล้องหลังความละเอียดสูงมาพร้อมระบบเลนส์หลายตัว รองรับการถ่ายภาพได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภาพมุมกว้างภาพบุคคลหรือภาพกลางคืนระบบประมวลผลภาพอัจฉริยะช่วยปรับสี แสงและรายละเอียดให้ดูเป็นธรรมชาติ กล้องหน้าก็ให้ความละเอียดสูงเหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่และการวิดีโอคอล ภาพคมชัดเสียงชัดเจนตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน แบตเตอรี่ของ Motorola G70 Pro 5G ให้ความจุขนาดใหญ่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดวันไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน และยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ช่วยประหยัดเวลาในการชาร์จทำให้พร้อมใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ระบบเสียงของเครื่องก็ได้รับการปรับแต่งให้มีคุณภาพดี ลำโพงเสียงดังฟังชัดรองรับการดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรสการเชื่อมต่อของ Motorola G70 Pro 5G ครบครันรองรับทั้ง 5G Wi-Fi ความเร็วสูงบลูทูธรุ่นใหม่และระบบนำทางที่แม่นยำตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือหรือสแกนใบหน้า ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Motorola G70 Pro 5G ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการมือถือครบเครื่องในราคาที่เข้าถึงได้ เหมาะทั้งนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน และสายบันเทิงด้วยสเปคที่ให้มาคุ้มค่าการใช้งานที่เสถียรและดีไซน์ที่ดูดีทันสมัยถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี 2026 สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ที่ใช้งานได้ยาวๆ และเชื่อถือได้ Motorola G70 Pro 5G คือรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามหากคุณชอบรีวิวแบบละเอียดเข้าใจง่าย และอยากอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมว่าช่อง Prime Tech 6 พร้อมนำเสนอคอนเทนต์คุณภาพให้คุณเสมอ และก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดแจ้งเตือนให้กับช่อง Prime Tech 6 เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของเราในอนาคต